และนอกจาก ความในใจ ที่เราได้บอกไปแล้ว วันนี้เราก็อยากจะมีสิ่งดีๆที่อยากจะมาให้ทุกคนได้ รับชมกัน พวกเธอคงจะมีความปรารถนาอันลุกโชนในจิตใจใช่ไหม
ทุกคนในนี้ คือบุคคลแรกของโลก ที่จะได้เห็นสิ่งนี้ครับ รอสัญญาณ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เงียบก่อนเงียบก่อน
ลง แล้วทำไมอ่ะ
คืนนี้เจ้านายผมอยากนอนกับคุณ
ร้าน
คนอย่างฉัน ไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้
คุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้
เธอกำลังสั่งสอนฉัน
ธุรกิจเคียรี แค่เดินเฉียดมาส่งของเราผ่านได้ผ่านมาเมื่อกี้
สั่งสอนฉัน
ในแบบคนนั้นฉันต้องเข้าหายังไง
เริ่มจากซื้อของไหม
รถสักคันเป็นยังไง
จะบ้าเหรอ แค่ช่อดอกไม้เล็กๆสักช่อ ผมว่าแค่นี้เราก็ชอบแล้ว
แล้วเธอล่ะ ชอบอะไร
แค่คำขอบคุณ แค่นั้นพอแล้วครับ
ถ้าคุณเข้าใกล้ฉันมากกว่านี้อีกนิดคุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉัน ดังเป็นเช่นเคย
มันเสียงอะไรกัน
แต่งตัวโป๊มาก
ใครต่อไปเห็นหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมไปก่อนนะคุณ ผมต้องถ่ายรูปหลายสิบโล
Private Jet ของฉันสามารถมาที่นี่ได้ภายใน สามสิบ นาที
คุณเป็นใครวะ
ฉันเสนอตัวให้คุณหลายวันถ้าปฏิเสธระวังจะเสียใจไปตลอดชีวิตล่ะ
มีอะไรอีกที่เงินคุณดีซื้อไม่ได้เหรอ
คงจะเป็น ครอบครัวแล้วก็ความรักอะครับ
So you finally come asking for my permission. And if I say no, will you break up with me?
No, I won't.
คุณกลัวเหรอ กลัว ผมโตมากับพ่อของคุณ ไม่ได้เป็นมาเฟียแบบคุณโตมากับปืน
ฉันก็แค่ใครสักคนที่ขี้เหงาไม่เคยได้รักใครในหัวเรา
มันคงจะดีถ้าคุณธีร์ได้มีคุณพีทให้เขาได้แวะมามีความสุขบ้าง มันก็จะดีมากๆเลยครับ
พอไปเจนรู้ตัวเองบ่อยขึ้นจำใจเลยครับ ละครเรื่องนี้ไม่เหมือนกับที่คุณเคยดูหรอก ระวังตัวไว้ดีผมจะโดนขยี้ให้แหลก สองตัวชื่อของฉันจะมีชื่อฉันสลักไว้เสมอ เธอเป็นคนของฉัน ฉันไม่ที่น่าจะน้องเป็นคนของฉันเท่านั้น ช่วงนี้เนี่ยคนที่ทำให้ใจมันรู้สึกมันสั่นมันหวั่นไหว ก็คงจะพอมีสินะ
ไม่มีนะ
ไม่หวั่นไหวสักนิดเลยเหรอ
คุณจะให้ผมเอาเวลาที่ไหนไปหวั่นไหวกับใคร วันๆก็เจอแต่คุณ
มีสติหน่อยคุณธีร์
มีสติหน่อยคุณธีร์ทุกวันเสาร์ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และดูย้อนหลังบนไอชีอีนะครับ
สาแก่ใจอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยอยากจะขึ้นมากล่าวอะไรสักหน่อยไหม
โมก โมก
สนใจขึ้นมาพูดอะไรสักหน่อยไหม เธอจะปฏิเสธฉันก็ไม่ให้หรอกขึ้นมา เดี๋ยวจะโดนขยี้ให้แหลก
สวัสดีครับคุณโมก ขอโทษด้วยนะครับ
ขอเสียงให้กับเอสหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผม เอสนะครับรับบทเป็นโมกครับ พูดอะไร
เธอรู้สึกยังไงบ้างล่ะ
อ่ะจริงๆผมเป็นตัวละครในเรื่อง แต่ว่าผมได้รับชม trailer เนี่ย พร้อมกับทุกคน ทุกทุกอะไรวะพร้อมกับทุกคนวันนี้เลย จริงๆก็เหมือนได้ข่าวว่าผู้กำกับณัฐพงศ์กักไว้เยอะอยู่เหมือนกัน
กักไว้เยอะมากๆจริง
ใช่ไหม
ใช่คือจริง ๆ แล้วอ่ะพอได้ดู trailer รู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายรสชาติ หลายความตลกอยู่ในเรื่อง
ถูก คือออกกองกับขับสิ
มองไงนะเมื่อกี้
คุณพีทไปคุมสติหน่อย
ยืนคุมห่างๆก็อยู่แล้วครับ
ผู้กำกับณัฐพงศ์เธอกักไว้เยอะเลยนะเนี่ย
เอาเปลี่ยนเรื่องเลย
อะไรนะ
อาจจะบอกว่าก็ได้เห็น trailer พร้อมทุกคนครั้งแรกก็รู้สึกแบบว่ามันสนุกมากๆ แล้วก็แบบคือมันจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ทุกคนได้ทุก อี พี ทุกซีน ทุกตอนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานด้วยกันด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่ได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ได้เห็นคุณสองคนแบบคือผมไม่ค่อยเห็น moment อะไรตามโซเชียลเท่าไหร่ แต่ว่าพออยู่กันแบบ ถ้าได้เข้าไปในกองแบบอ่ะมันมันมีอะไรหลังกล้องเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็หวังว่าทุกคนจะจะชอบเรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่าทั้งปอนแล้วก็ภูวินเนี่ยตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มาก ๆ แล้วก็เอออยากให้ทุกคนได้เอ้าวันนี้วันนี้บอสผมเป็นอะไรครับเนี่ยไม่ครับบอส
ฉันโอเคตอนนี้ฉันโอเค จากอะไรนะสั่งสอนฉันเอาให้สาแก่ใจเธอเนี่ย
ก็อ่ะเอาจะพูดอะไรครับคุณพีช
ก็นอกจาก เอส นะครับผมก็ยังมีเพื่อนๆ อีกหลายคนในซีรีส์เลย ทั้งตัวเพิร์ธซานต้าเอง
ครับ
แล้วก็บอนนี่เอง
ได้
แล้วก็มีตัวละครอีกหลายตัวเลยนะครับผมก็ฝากติดตามชมกันด้วย ใช่
ใช่ครับผมก็เออได้ข่าวว่าคุณแบบสิ้นสุด
ครับ
friend zone กันไปแล้ว หมายถึงคุณธีร์กับพีชนะ ไม่หมายถึงว่าที่เคยได้ยินมาว่าตอนนี้มันเป็นแบบ something in between
ต้าสาบหงคือ ไหลซ้ายแล้ว
อ่ะซึ่งถ้าอยากรู้กันนะครับผมก็ขอติดตามชมในซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับ ขอเสียงให้กับเอสนะครับ
ขอบคุณครับ ไปไปไปเธอกลับไปหาหวานใจของเธอแล้วไป
ครับผม ก็ซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับ จะ on ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับผม คือวันเสาร์นะครับ ดังนั้น mark ใน calendar กันหมดเลยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ และย้อนหลังบนไอชีอีนะครับผม สำหรับวันนี้ เราสองคนขอลาไปก่อนกับบทเพลงสุดท้าย ดาวของฉันนะครับ